สวัสดีค่ะ student ในชั่วโมงนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ สำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ เราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ 12 ค่ะ เรื่องเงินและบันทึกรายรับรายจ่ายค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูชนิดของเงินกันก่อนค่ะว่า มีชนิดใดบ้าง มาดูอย่างแรกค่ะ เป็นธนบัตรฉบับที่มีราคาสูงที่สุดหรือมีค่ามากที่สุดค่ะ นั่นก็คือธนบัตรชนิดราคา 1,000 บาทค่ะ ซึ่งธนบัตรชนิดนี้ 1 ฉบับจะมีค่า 1,000 บาทค่ะ ต่อไปเป็นธนบัตรชนิดที่ 2 ค่ะ ที่มีค่ารองลงมาจาก 1,000 บาท นั่นก็คือ ธนบัตรชนิดราคา 500 บาทค่ะ ซึ่งธนบัตรชนิดนี้ 1 ฉบับจะมีค่า 500 บาทค่ะ ต่อไปธนบัตรชนิดที่ 3 ค่ะ เป็นธนบัตรที่มีราคาสูงรองลงมาค่ะ นั่นก็คือธนบัตรชนิดราคา 100 บาทค่ะ ซึ่ง 1 ฉบับจะมีค่าเท่ากับ 100 บาทค่ะ ต่อไปชนิดที่ 4 ค่ะ นั่นก็คือธนบัตรชนิดละ 50 บาทค่ะ 1 ฉบับจะมีค่า 50 บาท ชนิดต่อไปค่ะ เป็นธนบัตรชนิดราคา 20 บาทค่ะ 1 ฉบับก็จะมีค่า 20 บาท ต่อไปจะเป็นเหรียญค่ะ เหรียญที่มีราคาสูงที่สุดนั่นก็คือ เหรียญชนิดราคา 10 บาท ซึ่ง 1 เหรียญก็จะมีค่า 10 บาท เหรียญต่อไปค่ะ ก็คือเงินเหรียญชนิดราคา 5 บาทค่ะ ซึ่ง 1 เหรียญก็จะมีค่า 5 บาท ต่อไปเป็นเหรียญชนิดราคา 2 บาทค่ะ 1 เหรียญก็จะมีค่า 2 บาท ต่อไปก็จะเป็นเหรียญชนิดราคา 1 บาทค่ะ ชนิดนี้ 1 เหรียญก็จะมีค่า 1 บาท ต่อไปค่ะ เป็นเงินเหรียญชนิดราคา 50 สตางค์ค่ะ สำหรับ 1 เหรียญนี้ก็จะมีค่า 50 สตางค์ค่ะ และสุดท้าย เหรียญที่มีค่าน้อยที่สุดค่ะ นั่นก็คือเงินเหรียญชนิดราคา 25 สตางค์ค่ะ 1 เหรียญก็จะมีค่า 25 สตางค์ค่ะ นี่ก็คือชนิดของเงินที่เราจะต้องเรียนกันในชั่วโมงนี้นะคะ สำหรับ topic ที่เราจะเรียนกันในวันนี้ค่ะ ก็คือการบอกจำนวนเงินเป็นบาทแล้วก็สตางค์ค่ะ ซึ่งเมื่อสักครู่เราทราบแล้วว่า ธนบัตรชนิดต่างๆเหรียญชนิดต่างๆ มีค่าเท่าไหร่ เมื่อเราทราบชนิดของเงินแล้วก็ค่าของชนิดของเงินชนิดต่างๆแล้ว ต่อไปให้นักเรียนมาช่วย teacher รวมเงินสิคะว่า จากรูป teacher จะมีเงินอยู่เท่าไหร่ ตอนนี้ teacher มีธนบัตรฉบับละ 500 บาท 1 ฉบับ ฉบับละ 100 บาท 2 ฉบับ และฉบับละ 20 บาท 3 ฉบับ เราทราบแล้วว่าธนบัตรแต่ละชนิด 1 ฉบับมีราคาเท่าไหร่ เราก็มารวมเงินกันเลยค่ะสำหรับจากรูป teacher มีธนบัตรฉบับละ 500 บาท 1 ฉบับ ก็เป็นเงิน 500 บาท ต่อไปธนบัตรฉบับละ 100 บาท 2 ฉบับ ก็เป็นเงิน 200 บาท และธนบัตรฉบับละ 20 บาทอีก 3 ฉบับ ก็เป็นเงิน 60 บาท และเราก็นำเงินทั้งหมดมารวมกันค่ะ เอา 500 รวมกับ 200 แล้วก็รวมกับ 60 ดังนั้นตอนนี้ teacher ก็จะมีเงินอยู่ 760 บาทนั่นเองค่ะ ต่อไปมาช่วย teacher อีกรอบนึงค่ะ ตอนนี้ teacher มีธนบัตรฉบับละ 1,000 บาท 1 ฉบับ ฉบับละ 500 บาท 1 ฉบับ และฉบับละ 50 บาทอีก 3 ฉบับ teacher ถามว่าตอนนี้ teacher มีเงินอยู่เท่าไหร่คะ ธนบัตรฉบับละ 1,000 บาท 1 ฉบับ มีค่าเป็น 1,000 บาท ฉบับละ 500 บาท 1 ฉบับ เป็นเงิน 500 บาท และฉบับละ 50 บาทอีก 3 ฉบับ ก็เป็นเงิน 150 บาท เราก็นำเงินทั้งหมดมารวมกัน ดังนั้นตอนนี้ teacher มีเงินอยู่ 1,650 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ ตอนนี้ teacher มีเงินฉบับละ 100 บาท 2 ฉบับ ฉบับละ 20 บาทอีก 2 ฉบับ เหรียญ 10 บาท 1 เหรียญ และเหรียญ 5 บาทอีก 1 เหรียญ นักเรียนลองรวมเงินดูสิคะว่าตอนนี้ teacher มีเงินอยู่ทั้งหมดกี่บาทเอ่ย ธนบัตรฉบับละ 100 บาท 2 ฉบับ ก็เป็นเงิน 200 บาท ฉบับละ 20 บาทอีก 2 ฉบับ ก็เป็นเงิน 40 บาท เหรียญ 10 บาท 1 เหรียญ เป็นเงิน 10 บาท และเหรียญ 5 บาท 1 เหรียญ เป็นเงิน 5 บาท เราก็นำ 200 มารวมกับ 40 รวมกับ 10 และรวมกับ 5 ดังนั้นตอนนี้ teacher มีเงินอยู่ทั้งหมด 255 บาทนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาช่วยกันหากันอีกนะคะ Teacher มีธนบัตรฉบับละ 500 บาท 1 ฉบับ ฉบับละ 50 บาท 2 ฉบับ ฉบับละ 20 บาท 3 ฉบับ เหรียญ 1 บาท 3 เหรียญ และเหรียญ 50 สตางค์อีก 1 เหรียญ เราก็มาหาค่าของธนบัตรและเหรียญชนิดต่างๆกันค่ะ ธนบัตรฉบับละ 500 บาท 1 ฉบับ เป็นเงิน 500 บาท ธนบัตรฉบับละ 50 บาท 2 ฉบับ เป็นเงิน 100 บาท ธนบัตรฉบับละ 20 บาทอีก 3 ฉบับ ก็เป็นเงิน 60 บาท เหรียญ 1 บาท 3 เหรียญ เป็นเงิน 3 บาท และเหรียญ 50 สตางค์อีก 1 เหรียญ เป็นเงิน 50 สตางค์ เราก็เอาเงินทั้งหมดมารวมกันค่ะ 500 รวมกับ 100 รวมกับ 60 รวมกับ 3 บาท ก็เป็นเงิน 563 บาท กับอีก 50 สตางค์ค่ะ ในการรวมเงินเราจะต้องรวมหน่วยด้วยกันนะคะ หน่วยที่มีหน่วยเดียวกันเอามารวมกัน นั่นก็คือหน่วยบาทรวมกับหน่วยบาท หน่วยสตางค์รวมกับหน่วยสตางค์ค่ะ และตัวอย่างสุดท้ายค่ะ Teacher มีธนบัตรฉบับละ 1,000 บาท 2 ฉบับ ฉบับละ 100 บาท 4 ฉบับ เหรียญ 5 บาท 2 เหรียญ เหรียญ 50 สตางค์ 2 เหรียญ และเหรียญ 25 สตางค์อีก 1 เหรียญ Teacher ถามว่าตอนนี้ Teacher มีเงินทั้งหมดกี่บาทคะ ธนบัตรฉบับละ 1,000 บาท 2 ฉบับ เป็นเงิน 2,000 บาท ธนบัตรฉบับละ 100 บาท 4 ฉบับ เป็นเงิน 400 บาท เหรียญ 5 บาท 2 เหรียญ เป็นเงิน 10 บาท เหรียญ 50 สตางค์ 2 เหรียญ เป็นเงิน 100 สตางค์ หรือ 1 บาท และเหรียญ 25 สตางค์ 1 เหรียญ เป็นเงิน 25 สตางค์ เราก็นำเงินทั้งหมดมารวมกันค่ะ บาทรวมกับบาท สตางค์รวมกับสตางค์ค่ะ ข้อนี้เราก็เอา 2,000 บาท รวมกับ 400 บาท รวมกับ 10 บาท และรวมกับ 1 บาท เราก็จะได้ว่า Teacher มีเงินอยู่ 2,411 บาท แล้วก็กับอีก 25 สตางค์ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการรวมเงินไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดทบทวนค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มที่ 2 ค่ะ ในหน้าที่ 143 ถึง 147 ค่ะ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปส่งงานที่โน้ตส่งงานของตนเองด้วยนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ